สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รถหรูครูดกับทางเข้าหมู่บ้าน กันชน ท่อไอเสีย หลุดออกมาทั้งแผง ชาช่าแทบทรุด โพสต์คลิป รถหรูครูดกับทางเข้าหมู่บ้าน กันชน ท่อไอเสียหลุดออกมาทั้งแผง วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกหก ชาช่า อริตา ลามนรงค์ น้องสาวธัญญา ธัญเรศ โพสต์คลิปรถหรู ฟอร์ดมัสแตงสีฟ้าคันสวย บนอินสตาแกรมส่วนตัวชื่อ ชาช่า อริตา ขณะขับรถเข้าหมู่บ้าน ปรากฏว่าเนินทางเข้ามีความสูง ทำให้ตัวรถครูดไปกับผิวถนน และสิ่งที่เกิดขึ้นทำชาช่าแทบร้องไห้ นั่นคือกันชนด้านหลังหลุดออกมาทั้งแผง ตามด้วยท่อไอเสียหลุดออกมาทั้งแผงเช่นกัน โดยชาช่าได้โพสต์คลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดว่าทำไมถึงมีคลิปตอนรถกันชนหลุด เพราะว่าเธอตั้งใจจะถ่ายจริงๆ ว่าทุกวันเธอประสบปัญหาทางเข้าหมู่บ้านที่มีเนินสูง และมีรถเกือบทุกคันก็ประสบปัญหาเดียวกันกับเธอ แต่ระหว่างถ่ายนั้นรถเกิดครูดถนนและหลุดออกมาจริงๆ อย่างไรก็ดีในตอนท้ายชาช่ายังได้บอกอีกว่าทางหมู่บ้านน่ารักมาก รับผิดชอบทุกอย่าง และทำการปรับผิวถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ